สนใจไอ้นี่ดีกว่าเนี่ยไอ้เรื่องบ้าลาลายาบ้าห้าเม็ด
ยาบ้า ครับ อ่า
นะครับเพราะมีเม็ดเดี๋ยวนี้ประชาชนแบบ ติดกันเยอะมาก
เป็นติดชื่อยาบ้าห้าเม็ดกลายเป็นติดหูชาวบ้านเลย
ใช่ยาบ้าห้าเม็ด
แล้วมันเป็นนโยบเป็นประกาศที่ผมว่าอัปยศที่สุดนะ
อืม อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะประกาศอันนี้มันทำให้ผู้ติดยาเสพติดมากขึ้น
อืม
อืม
จะมาพบเปิดโอกาสให้ครอบครองได้มากขึ้น แล้วถ้าผู้ติดยาเสพติดมากขึ้น อาชญากรรมมันก็เพิ่มมากขึ้นเขาก็บอกว่ายาเสพติดเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เกิดจากอาชญากรรมเกิดจากยาเสพติดเห็นไหมดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้อาชญากรรมก็เพิ่มมากขึ้น
ฮะ อืม
อันที่สามพบเกิดอาชญากรรมมากขึ้น การทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐก็มากขึ้น
ใช่
ใช่ไหมรัฐส่งเสริมเพดานในการเรื่องยาเสพติดกับผู้เสพเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ฮะ
คุณไปซื้อเสพมันติดเป็นแผงเลย แผงเหมือนที่เราไปตามตามไอ้ร้านโชห่วยมีถั่วเป็น
แปลว่าห้าเม็ด
อ่า
แผงดึงดึงอย่างนี้เลยมันขายแผงละห้าเม็ดเลย
ติดห้าเม็ดแล้วดึงเลยอืม
จริงหรือเปล่าฮะ
อ้าวก็ไปดูดิคุณ
ใช่
ติดเป็นแผงขายอย่างนี้เลยฮะ
ลองกด อ้าวคุณลองกดลองกด
อ่า
กดเข้าไปใน Google แล้วฮะ YouTube เนี่ยฮะ
YouTube ดิว่า ขายยาบ้าเป็นแผงอะขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะแล้วแล้วก็จะทำยังไงอ่ะแล้วอย่างเงี้ย
ขายเหมือนถั่วคั่วอย่างเงี้ยนะ
เขาจะมาแล้วที่สำคัญประกาศอันนี้ดันไปออก ไอ้อะไรนะข้อกำหนดอีกเยอะมากเฮโรอีนก็ถือว่าครอบครองได้สมัยก่อนไม่ได้ไอ้ยาเสียสาวยาเสียสาวให้ครอบครองถึงสิบเม็ด
ใช่ ไอ ไอ อืม ครอบครองได้หมด อืม
และยาเสียสาวใครจะถืออ่ะ
อืม
เออ
พี่อ่ะต้องถือเพราะพี่จะต้องไปให้สาวเพื่อกินให้เสียสาว
ใช
ครับ
และผู้หญิงจะถือไหม
่
ผู้หญิงจะกินทำไมเพื่อเสียสาวถ้าผมจะยอมก็ยอมเลย
อืม
เออ
อืม
แต่นั้นไอ้ยาเสียสาวมันต้องใครถือผู้ชายพี่ผมและพี่พศ
อืม
ครับ
อืม
เพื่อจะไปใส่แล้วก็ให้เขาเสียสาว
อืมอ่ะ
อันนี้รัฐดันไปออกกฎหมายตัวนี้มันทำไมอ่ะ
ในในในฐานะที่ผู้การแต้มเนี่ยเคยได้รับรางวัลปราบปรามยาเสพติดดีเด่นเลย
ออกย้อนแย้ง
ครับ
ท่านคิดเห็นว่ายังไงไอ้ไอ้เรื่องยาบ้าห้าเม็ดเนี่ยเราจะปราบปรามกันยังไงดีจะให้เขาหยุดหรือว่าเลิกยังไงดีท่าน
คืออย่างนี้ครับ บ้านเราเนี่ยยาเสพติดมันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว
ฮะ
มีติดยาเสพติดตั้งสามล้านกว่าคน
อืม
ดังนั้นเราจะใช้ยาไม่แรงไม่ได้
อืม
ต้องใช้ยาแรง ในการบำบัดรักษาผู้เสพผู้ป่วยก็ทำไป
อืม
แต่ในการปราบปรามต้องใช้ยาแรง ท่านรู้ไหมสิงคโปร์มาเลเซียมียาเสพติดไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
เพราะมีเขาประหารชีวิตอย่างเดียว
ฆ่าตายหมดเลย
อ๋อยาแรงหมายถึง
เอา
ใช่
โทษ
ยาแรงเลยโทษ
อ่า
อืม
ดังนั้น ถ้าประเทศไทยทำแบบนี้ถ้าเกิดวันไหน ตัดสินว่าไอ้คนนี้กระทำความผิดจำหน่ายแล้วศาลตัดสินประหารชีวิตพรุ่งนี้เราไขประตูเอาไอ้คนนี้ไปประหารชีวิตนะ
อืม
คุณดูคดีเนี่ยบางเลยยาบางเลย
ไม่มีใครกล้านะมันเสี่ยง
ใช่ และที่สำคัญคือบางประเทศเนี่ยเขาสั่งห้ามคนเขามาประเทศเราเลยนะเพราะว่าบ้านเรายาเสพติดเป็นอิสระไง
เยอะ ใช
อ่า
่
เขาไอ้นี่เห็นบอกว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีก
ตอนนี้เหรอ
เออตอนนี้เห็นข่าวมาว่าจะกลับไปเป็นยาเสพติดแต่แต่เนี่ยคนที่ห้าเม็ดเนี่ยชื่ออะไรนะ
แต่ยาบ้ายัง
ห้าเม็ดเจ้าของเจ้าของโปรเจกต์อ่ะคนอ๋อหมอชลน่านบอกว่ามันยากมากการที่จะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเพราะว่ามันมันกระจายไปทั่วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมอชลน่าน
ทำไมเขาสนับสนุนกันจังฉันไม่ได้ไม่เข้าใจเลยอ่ะอืม
ไม่ผมไม่กล้าวิจารณ์ผมพูดได้คำเดียวหุยหา
อืมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราพูดได้เราเป็นประชาชนไงท่าน
ครับ ครับก็
แล้วท่านท่านยังจะลงชื่ออยู่ไหมผมขอลงด้วย
ลงแน่นอน
ลงเลยเอาลงชื่อไหม
ตอนนี้ผมกำลังหา มีคนบอกวิธีการแล้วครับอาจจะ
อืม
ใช้วิธีลงมีระบบที่ลงรายชื่อ
ผม
รับรองว่า คนลงทั้งประเทศ
ใช่เพราะว่าสงสารเนี่ยแม่ล่าสุดที่สุราษฎร์ธานีลูกอ่ะ
อืมจริง เป็นไงฮะ
ไปฆ่าแม่แล้วเฉือนคอ
ตัดคอแม่ตัวเอง
ตัดคอไปแล้วถือหัวแม่เนี่ยไปไปกินกินสมองอยู่ในป่า
โอ้โหอย่างกับในหนัง้ผีซอมบี้เลยนะฮะ
โอ มันยังไงไปหมดแล้วอันนี้เราต้องช่วยกันนะท่านผู้ชมอย่าไปยอม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามันเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าแต่ความรุนแรงจากเกิดจากยาเสพติดเนี่ย
อืม อืม เกี่ยวกับยาเสพติดอันนั้นที่ที่อ่านข่าว
แน่นอน แน่นอน
ครับ
มาแล้วก็อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง